ถ้าออกกำลังแล้วยังเดี้ยงอีกนี่ การออกกำลังกลายเป็นยาพิษที่ไม่ได้ทำให้คุณฟิต แล้ววันนี้ทำไมหลายคนบอกว่ายิ่งวิ่งยิ่งเจ็บ เราได้ข้อมูลวงในล่าสุดนะครับ จากทั้งทีมกีฬาระดับชาติ และก็ฟิตเนส wellness ระดับโลกที่จะทำให้คุณยิ้ม เพราะการออกกำลังยุคนี้ สบายขึ้น สนุกขึ้น ง่ายขึ้น happy ขึ้น พี่น้อง ChampJudPai ฮะสำหรับนักวิ่งทั้งหลาย จดให้ดีแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆได้นะฮะ วิ่งไม่จำเป็นต้องวิ่งทุกวันนะ3 ครั้งต่อสัปดาห์สวยๆ ก่อนวิ่งควรทานแป้ง เลี่ยงโปรตีน เลี่ยงเนื้อสัตว์ เลี่ยงอาหารแซ่บๆ เลี่ยงผักผลไม้ และทานอย่างน้อย 90 นาทีก่อนวิ่งฮะยุคใหม่เกลียดเหงื่อครับ เน้นสบายฮะให้วิ่งในห้องแอร์อุณหภูมิ 22-24 องศา เพราะข้อมูลสมัยใหม่บอกว่าเหงื่อที่ออกเหมือนเลือดที่หลั่งฮะเหงื่อออกมากคือร่างกายร้อนจัดไม่ได้หมายความว่าดีเสมอไปนะ และการยืดเส้นก่อนวิ่งก็ไม่จำเป็นมากฮะขึ้นลู่แล้วเดิน warm up เลย speed เท่าไหร่ก็ได้ไม่ต้องเกิน 7 นะฮะ เดินปกติครับ ไม่ต้อง incline ไม่ต้องเดินชัน เพราะว่าจะเป็นการเสี่ยงทำร้ายหัวเข่าและข้อเท้า warm ไปเลยฮะ 500 เมตรแรกเดินอย่างเดียวชิวๆหลังจากนั้นวิ่งตามใจชอบครับ จะค่อยๆเร่งความเร็ว หรือจะวิ่งช้าสลับเร็วเอาที่ชอบ เอาที่ไหวฮะพอครบ 3 กิโล พอ สบายๆฮะถ้ามีเวลาก็ cool down เดินชิวๆอีกสัก 500 เมตร จบ ลงมายืดเส้น หากใครรู้สึกยิ่งวิ่งยิ่งโทรมยิ่งวิ่งยิ่งเหนื่อย ลองสูตรนี้ดู ด้วยรักและห่วงใย ChampJudPai